ฮัลโหลครับ ก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มีบัว ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ออกัสนะครับ ก็ขอกราบสวัสดี เราก็จะมาเล่น Roblox กันนะครับ วันนี้ เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ผมด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวผมจะมาเล่นแมพบล็อกฟุตนะ มา ใครอยากเล่นก็ add มาได้นะครับ บูมก็สี่เก้าเนาะ ชื่อง่ายๆเลย โอ้ย เจ็บมากเลยครับท่านผู้ชม อืมผมมัน stream ช่วงนี้นี้มันค่อนข้างที่จะมีเยอะเนาะ เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่เสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอลองพิมพ์แป๊บ แหลกมาก ขออภัยโทรศัพท์แหลกด้วยนะครับ เออ ผมเวลร้อยเก้าหกนะ แป๊บนึงนะท่านผู้ชม สวัสดีครับ ไม่ได้อ่ะ มันพิมพ์เป็นภาษาไทยยังไงอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะ เอาภารกิจล่างก่อน ขอทำภารกิจก่อนนะครับ มีไหมเนาะ ผลปีศาจ อันนี้ผมกำลังเก็บตังค์ซื้อผลแสงอยู่นะครับ ตอนแรกผมมีเงินห้าแสนนะ แต่ซื้อเอ็นเข้าไปดิท่านผู้ชม มันคุ้มไหมอ่ะ เออ เออ ตกหน้าผาเลย ตกหน้าผาเลย หนึ่งหนึ่งไหม หนึ่งหนึ่งไหมหนึ่งหนึ่งไหม เอามาตีพี่โอ้โห ต้องการนี่มันหายไปเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวรอรัดคิวเนาะ รัดคิว นี่ได้มาแล้วสองตัว ตอนจะ พี วี พี มันหายไปท่านผู้ชม หงุดหงิด อย่า ใครจะเล่นก็ทักมาได้นะอะไร Please don't kill <laughs> ขอโทษครับ sorry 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 I don't hate ไอคอนอ่ะ <laughs> ผมขอครับพี่ ผมจะไม่มีตังค์ อะไร ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมแค่ต้องการแบบ คุณมาป่วนผมก่อนนะ ผมต้องการที่นี่ฟาร์มที่นี่คนเดียว ผมจะต้องรัดคิวเขา เอ๊ะได้ตายยูได้ตาย อะไรครับเนี่ย เขาน่าจะหงุดหงิดนะ เดี๋ยวผมก็เติมนะใครสนใจรหัสนี้ก็ทักมาได้นะครับ รหัสราคา ห้าสิบบาทเนาะ เอ๊ะแหลกอะ โอเค ผมต้องการเงิน มันตีผมไม่เข้าอยู่แล้วนะ เย่ได้เงินไป ยูได้ห้าคิวแล้ว ผมเอาของเขาห้าอันเลย อมิตเหรอ อมินอมินหรืออมิตวะ อ่านไม่ค่อยออกนะ เอาไหม เอาไหมอมินเหรอ คืออะไรอ่ะ อ่านไม่ค่อยออกอ่ะ เออเฮ้อะไรวะเนี่ย กู๊ด ลัคกี้กูฟาร์มก่อนละกัน อืม มันอาจจะบังบังตาหน่อยนะท่านผู้ชม เขาตายเขาไปยังอ่ะ น่าจะยังไม่ไปนะเขาไปแล้วอ่ะ เพื่อนเพื่อนขอโทษ ฉันต้องทำจริงๆนี่ไง พลังคลื่นเตาเตา พลังสะท้อนตรงนี้เตา ได้คิวไหมอ่ะ เอา ครับ นี่ ได้เพราะดาบนี่เอง โอ้ปิ้ว โอ้ปิ้ว ปิ้วปิ้ว แมงลัดผม โอ้โห มันยังไม่ออกนี่วะ นี่ได้ไป เออแหลกอะโอ้โห แหลกเกิน เอา เผาไป โอเคเป็นมิตรกันครับ อะไรครับ เดี๋ยว เชื่อ ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจผมแล้ว เฮ้ยเพื่อน ไปไหนแล้วอ่ะ เอาเฮ้ย เพื่อน โอ้โหไม่นะ เออ ขอฆ่าตัวตายก่อนนะท่านผู้ชม เลือดพันหนึ่งตายยาก ตายง่ายเลยตายเพราะน้ำนี่แหละ แหลกมากท่านผู้ชม แหลกเกิน อยากดูโคม่าครับคุณหมอ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เออมันมาอีกอะ มาเอาไหมเอาไหม โย โยเอาตรงนี้นะ ลองไป ตรงนี้ ถ้ามีถ้าตาผมเดินอะไร ไปทำอะไร อยู่ที่ไหน เออแป๊บนึง อุ้ยผมต้องไปหาแล้วท่านผู้ชม ผมขอไปก่อนนะ ผมขอฟาร์มเสร็จก่อนแป๊บนึง แป๊บนึง ใครแรงดาบังอาจ บังอาจหาพระรา โอ้ตายแล้ว ตายเร็วเกิน ตายเร็วเกิน แล้วก็เกิดเร็วมาก เออ เด้อ ปร มามาแล้วก็ยิงมันเลยนะครับไม่ต้องเกรงกลัว แล้ว ผลแสงอยู่นะ ครับ โอ้ เวลอัพแล้ว คราฟของก่อนนะ อัพเป็นสีฟ้าละกัน นี่ไป แจกไปดีครับแจกไปดีครับ แจกไปดีครับ ผมต้องสับมันรัวๆกดรัวๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ กดรัวๆดาบอัพแล้ว ยังไม่อัพเหรอ สามแปดกับร้อยหนึ่ง อุ้ย เยอะเกิน เอา ผมขอใช้ดาบก่อนนะ ใช้ดาบ กดดาบรัวๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อือหือ ดาบผมไม่ค่อยอัพนะ อัพแต่ผล แล้วก็เลือดนะ เออ เอ้ยตาผมไปแล้วผมไม่ต้องไปนานแล้ว เดี๋ยวรอวิชาต่อเลือดมันก่อน ทำอันนี้เสร็จไปก่อน เฮ้ยมันเกือบตกเลยอ่ะ เกือบตกเลย พ่อนายเท่ๆ อย่าลืมไปติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับโรเจอร์ เอฟ เอส นะเขาทำเกี่ยวกับ Free Fire ผมก็ทำแหละ แต่ผมมาเล่นเกม Roblox นะ ผมชอบเล่นละ อืม กระตุกมากเลย ใน YouTube มันกระตุกไหมท่านผู้ชมผมอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์นะเพราะผม เล่นโทรศัพท์อันเดียวอ่ะผมไม่ได้เปิดคอม ผมมานั่นนะเสียงจะได้ไม่รบกวน โอ้ โอเค มา ตายผมยังอยู่เลย ผมกลัวได้ไปเนี่ยแหละท่านผู้ชม มันจากเร็วเกินไปไหม เร็วไปไหมเร็วไปไหมเร็วไปไหม ก็มาครับก็มาครับก็มาครับ อยู่อัพแน่นอนท่านผู้ชม อัพแล้วครับ สันสันสัน เออมา ยังไงผมอัพไปเยอะมากท่านผู้ชม เดี๋ยวขีดเขียนว่าสามก่อนได้ไหม สาม โอเคได้ละ เพิ่มไปแล้ว เขาบอกก่อนนะ มา ยังไม่เกิดนะผมยังไม่เกิด อ่ะ เราก็จะมาฟาร์มถึงเวลสองร้อยเลยนะ ผมยังลงดันไม่ได้นะครับผมเพิ่งเล่นเนาะ ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ ผมว่ากล่องทองมาแล้วล่ะ ผมอยากได้ผลแสงแล้วอ่ะ อุ้ย แรงเกิน แรงเกินไปไหมเพื่อน นี่นายทำเราเลยเหรอ เพื่อนก็แรงมากเลย ผมอยากไปนิวนิวเวอร์ท่านผู้ชม นิวเวอร์ ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะคนที่เล่น Roblox แบบเนี้ยเขาไปก่อนผมเกือบทุกคนแล้ว โอ้ยกดผิดกดผิด ตาผมไปแล้วตาผมไปแล้ว เอาเฮ้ย เลือดจะลดจะบวก บวกดิ ใส่ โอเค เฮ้ยเฮ้ยมีนะมีนะ ได้สองพันแล้ว แมม โอเค แป๊บนึงนะ เอา อืม อืม วอลแคนเหรอ มาวอลแคนเหรอครับ มาวอลแคนเหรอ มาวอลแคนเหรอ ต้องรัวครับต้องรัวแตกหนึ่ง เอา เหลือหนึ่งเหรอ เลือดเหลือหนึ่งก็มาดิครับ นี่เจ็บไปดิครับ รัวนะอันนี้รัวนะ เฮ้ยผมไม่เข้าหรอก เฮ้ยใครจะลาด เอ็งห้าวเหรอ เอาเฮ้ยเอ็งจะสู้เหรอ เอ็งจะสู้เหรอ แตกไปเลยครับ โอ้โหก็มี ผมก็มี คุณเนาะคุณเหรอ ผมช่วยเองนะวันนี้ ผมช่วยเองเลยนะนี่เพื่อน ออกไปไกลจากเพื่อนฉัน แตกสองตัว รีบๆฟาร์มหน่อยเดี๋ยวคนอื่นมาแย่งเอา อย่าเรียกผมนะ ไม่ต้องสงสัยหรอกนะ เกือบแตกแล้วเอง เกือบแตกแล้ว เกือบแตกแล้ว เกือบแตกแล้วอ๋อ มาดิ อ่า มา ดาบจะได้อัพพร้อมไปกัน ไปพร้อมกัน โนโนไม่ พี วี พี เดี๋ยวจะ พี วี พี ทีหลัง เอ้ย ท้องฟ้าอีกเหรอ อะไรอ่ะ ท่านผู้ชมอะไรนั่น อะไรนะครับ รอดเหรอ อะไรวะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวนั่นเอา เดี๋ยวพอดีมันนั่น เอาแค่สองร้อยแล้ว โอ้ ดีใจหน่อยท่านผู้ชม มันต้องดีใจ ช่วย มันต้องเดินถึงมันจะปล่อยอันนี้ได้นะ โอ้ย สวัสดีครับ ไม่มีกล่อง มีผลไหม ไม่มี เออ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  งัด ง มาแล้ว อากาศบ้านผมก็จะร้อนๆหน่อยนะ ผมอยู่บนห้องเสียงมันจะได้นิดเดียว มีคนมาบ้านผมเยอะแยะนะ ก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ ผมจะลงคลิปเป็นทุกวันเลย ผมเริ่มจะขยันเหมือนเดิมแล้ว คุณหมอ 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 คุณหมอเหรอ คุณหมอ คุณหมอ คุณหมอเหรอ ก็เข้ามาดิครับ ยูห้าสาม ห้าห้าแล้ว เฮ้ยกดแตกโอเคโอเคพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว โอ้ยกดรัวๆเลยกดหน้าจอรัวๆเลย กดหน้าจอรัวๆนะครับ นี่ เหลือห้าหกแล้ว รอมันคูลดาวแป๊บ เราเป็นอีกแบบ อืม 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 ถูก โอ้ย กาโร่ กาโร่ จะหกสิบแล้วท่านผู้ชม อืม ส่งสายฟ้าไป ดีนะที่เกือบแตกเออมดแดงกัดผมนะท่านผู้ชม ต้องขออภัยด้วยนะ มดแดงมันกัดอ่ะ มันเจ็บมันเจ็บ กดหน้าจอรัวๆเลยนะท่านผู้ชม กดหน้าจอรัวๆเลย หน้าจอแตก หกเจ็ดแปด เหลืออีกสามตัวเนาะ เหลืออีกสามตัว เอา ทำเหมือนเดิมเลยท่านผู้ชม ทำเหมือนเดิมเลย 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 ทำเหมือนเดิมเลยกดหน้าจอหลายๆครั้ง กดหน้าจอหลายๆครั้ง กดแตกเรียบร้อย อีกสองตัวเนาะ อีกสองตัว เอาไหมล่ะ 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 เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ ว่าแต่ผู้สาว บ้านเธออยู่ที่ใด ว่าผมจะรีบไปต่อเอาใจจะไปหา ว่าแต่ผู้สาว มาครับ เฮ้ยฝนบ้านผมจะตกโอ้โห ใช่ปะ ดูอัพแล้ว ฟังเสียงก่อน มันจะใช่อ่ะมันเมื่อ หรือเสียงรถ หรือเสียงรถนะท่านผู้ชม หรือเสียงอะไรวะท่านผู้ชม ผมไม่มั่นใจนะ ถ้าฝนตกผมจะเลิก stream เด้อ ถ้าฝนตกผมจะเลิก stream แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คน เฮ้ยฉันแต่ละคน ทำไมตรงอย่างฉัน เรื่องผมสองร้อยหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปนะต่อๆไปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ รับรับฟาร์ม Roblox ได้นะครับ รับฟาร์ม มา โอเค ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ เพราะยายผมเรียกไปเนาะ ก็ต้องขอกราบ ลาทุกคนด้วยนะครับ ผมต้องไปแล้ว ผมไม่มีชุดขายนะครับ ผมทำไม่เป็นนะครับ ผมทำไม่เป็นเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ไม่ต้องกดแล้วครับ ที่เหลือเนาะ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ฝนบ้านผมจะตกแล้วนะท่านผู้ชม ออกไปก่อน เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย